สวัสดีครับ FC สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวแอมเลาะทุ่งครับ FC มื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่ง15เดินทางไปติดตามตัวเลขกับแม่จันครับแม่จันฝันดีฝันแม่นครับ FC ฝันเมื่อคืนว่านนี่ครับ ฝันเห็นหลานชายครับฝันเห็นหลานชายผูกข้อตายครับ FC ผูกข้อตายใหม่ๆครับ FC มาบอกเลขครับมาบอกเลขจ๊ะๆแม่จันเนาะครับเนาะสามตัวว่าซั่นครับเรื่องเล่าสิเป็นแนวใดครับเรื่องเล่าสิเป็นแนวใดเลขเด็ดๆสิสามตัวถูกใจ FC บ่ครับไปรับชมกับแม่จันครับ
ครับ สวัสดีครับคุณแม่จัน
สวัสดีครับแม่จันครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะแม่จันสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ โอ้ยเป็นตาดีโตนเขาเจ้าเนาะ
อืม
เขาเป็นอีหยังล่ะแม่เขาคือจังไปผูกคอตายฮะ
มัน
คน
คิดมากคือจั่งใดแหล้วบ่รู้นำมัน <chuckles>
ครับ
มันเป็นความฝันบ่แม่หรือเป็นความจริง
เป็นความผันความจริงนั่นล่ะ
โอ้เป็นความฝันความจริง
เออ เอาหมากกะดิ่งมาให้สองอัน เหลื่อมเหลื่อม
กระดิ่งทอง
กระดิ่งทอง
ครับ
ผู้ใดเอามาให้
อันบักมันตายนี่ล่ะ
ผู้ชายบ่
ผู้ชาย
ที่ว่าผูกคอตายนี่
แม่น
เอ้า แม่ไปจังไดเพิ่นจังสิได้เอาบักกระดิ่งมาให้
ไปอั่น เบิ่งการเบิ่งงานเขาล่ะ เขาเป็นการเป็นงานก็เลยไปนั่งอยู่แค มันก็เลยถือมาให้แม่ใหญ่
ครับ
สองอัน แม่ใหญ่ก็เลยรับเอา
ครับ
บักมันตาย
อืม
ผู้ตายนี่ล่ะผู้ผูกคอตายนี่
เออ ผู้ผูกคอตายนี่ล่ะ
ถือกระดิ่งมาให้สองอัน
สองอัน
อันนี้มันนี่เป็นในความฝัน
ในความผัน
ว่าได้ไปงานเพิ่นผูกคอตายก็เลยไปซอยการซอยงาน
เออไปงานเออ
อืมๆๆ
เออ
เพิ่นเอาให้อยู่ในงานเลยบ่แม่หรือว่าเพิ่นกลับมา
เอาให้ในงานเลย นั่งอยู่แคจั่งซี้แล้วเพิ่นก็เอามาเดให้
อ๋อ
ก็ได้รับเอานำมือเพิ่น
ครับ
ครับ
เออ
เป็นบักอีหยังเกาะ
บักกะดิ่งงัวนะเหลื่อมๆสองอัน
อ๋อที่เขาแขวนคองัวมันดังก้องแก้งก้องแก้งนั่นบ่อ๋อ
เออแขวนคองัวเออเออ มันน้อยๆมนๆเพิ่นถือให้
อ้อคันถ้าฝันงวดก่อนเป็น20เลยได้ครับ
สองอัน
เข้าเลยเนาะเออแม่นอีหลี
<chuckles> ครับผม
ค่ะ
<laughs> เป็น 20เลย
แม่นอีหลีคันงวดก่อนนี่20เป๊ะเลยเด้นี่
ครับ
เออ แต่ว่าคันงวดนี้นั่นก็ว่า500นั่นล่ะ
มันเป็นม่น เอาไปหยังคือว่า50แม่
ฮะ 500
500ล่ะ เพราะว่า
อ้าว
มือเราเด้ถือหมากกะดิ่งจับให้
โอ้มือจับ โอ้
สองอัน
สองอัน
มันก็สิเป็น 5 52ก็บ่จักแหล้วเนาะ
ถ้า ถ้าว่า 52ก็ออกแล้วเนาะ
ก็สิบ่ว่า 250 ไปจังซั่นบ่
เออ 52ก็ออก เออ
อ๋อ50นี่ล่ะคือแล้วครับ
แม่นบ่
52 มันก็ออกแล้วครับ
50 5005ไว้นี่ล่ะ
อืม ครับผมครับผม
เพราะมือข้างนึงมันก็5 นิ้วเนาะ
เออเออ
กำบักกระดิ่งม่นๆ
เออกำให้เออ มนๆ
อืม
ก็
อ๋อ
ครับๆๆๆ
เหลื่อมๆได้หมากกะดิ่งนี่ก็ได้
โอ้ เพิ่นเอามาให้เพิ่นว่าจั่งใดกับแม่จันแหน่
เพิ่นว่าจั่งให้เพิ่นก็เอาหมากกระดิ่งสิเอาให้เพิ่นก็ว่าซั่นติแม่ก็ได้รับเอาจั่งซี้
อืม
บาดมือเพิ่นก็หามือแม่ก็หาย
ครับ
550 เด้อเออ550บ่
950 คันถ้าให้ผมแปลก็แปลเป็น950เนาะครับ
เออแล้วแต่สิไปแปลแล้ว
กำบ่
กำเก้าเด้ กำกับเก้า
กำ
เออ แล้วแต่สิไปอันนี้เอาแหล้ว
950 950อ่ะเขียนให้นำนะครับเนาะพอเทืองเนาะ
อืม แม่น
อืม
950ก็คือ
ครับ
อย่างแม่จันเองก็เป็นผู้เฒ่าเพิ่นเอามาให้ผู้เฒ่านี่ก็เป็นเก้าได้คือว่านั่นล่ะ
ครับ
แม่น แต่ว่า
950
ครับ
อายุแม่น่ะก็70 70
อายุ
อืม
ย่างพอดีนี่
อายุ 70
70เอาเขียนลงไป70
70
อืม
อายุของคุณแม่จัน แต่ผีนั่นเพิ่นบ่ได้มาบอกเลขบ่ล่ะครับที่เพิ่นเสียชีวิตไปแล้วนะครับ
เพิ่นก็ให้แต่หมากกระดิ่งเพิ่นก็บ่เห็นเพิ่นบอกเลขแต่ล่ะ
อืมครับผม
บ่ได้ว่าจั่งใด
เพิ่นสิเอานำตัวนั้นก็บ่จักแล้วคันแม่นให้เนาะ
โอ้ ครับ
ค่ะ
อืม
บักกระดิ่งสองอัน
อืมกระดิ่งงัวเหลื่อมๆเด้เ
จับใส่
เหลื่อมสีทอง
พิ่นก็เอาให้
อื
ครับ
ม
ออกสีทอง
ครับ
ฮ้วย
ก็คิดอยู่
คิดว่าจั่งใดแม่
คิดว่าสิซื้อคือกันติ
อ๋อซื้อตัวใดคะแม่สิซื้อนี่
<chuckles> สิซื้อ500แล้วก็50 2ตัว
แม่สิซื้อ500
แม่น
อ่ะเขียนลงไปให้แม่
กับ 50โอ
แม่น
เขียนจั่งใด
้
500ของคุณแม่จันเพิ่นมัก
500ว่าซั่น
อืม
<laughs> เนี่ยเรายังมัก00 อยู่
เออมักอยู่
ครับผม
ว้ายมันออก0มันออก2ปีแล้วเด้ปีกายกับปีบางต้นปีนั่นเด้ 00โอ้
เออ
ถ้าซื้อสิซื้อ 500กับ00กับ
ทุอืมครับ
แม่น
50 อืม
คันลอตเตอรี่มาก็สิซื้อแบบนี้ล่ะนี่
ครับ
อ๋อ
มักอยู่
เอามาแอมมาสิถามอิหยังในหั้นเมื่อกี้นี่
อายุเพิ่นจักปีครับผู้เสียชีวิต
ผู้เสียชีวิตนั่นอายุเพิ่นบ่แม่น30บ่
อืม30ปีครับ
30ปี
ครับ
มาเท่าใดก็สร้างเพิ่นเถาะมันอยู่นี่ก็เพิ่นให้มาแล้วเนาะ
เพิ่นให้แล้วให้อยู่นี่แล้วครับ
อืม
เอามาให้ใส่ยัดใส่มือให้ปานนั้น
ครับผม
แต่บ่เที่ยงว่า50นี่แหล้วคือแต่ว่า00บ่เที่ยงเป็นคนบ่มักเลข00เนาะ
ครับ
อืม
แต่ว่ามันก็ออกคือเก่าล่ะวะก็เว้าซื่อๆ
เออ
ก็เว้าซื่อๆครับว่าเจ้าของ
ครับ
อืม
เป็นคนมักกันมักก็มัก 50
อืม
ครับ
คัน500นี่บ่ค่อยมักเลข00
50นี่มักนำแม่จันอยู่ครับ
แม่นเนาะ
มัก
ครับผม
ค่ะ
อ้าว
สถิติงวดนี้50มาแรงเนาะครับพ่อเทือง
แม่นเห็นหลาย
ครับ
50
แม่น
มาแรงครับแม่จัน
60นี่เห็นหลาย อืม
ก็ฝันได้กำมือกำตีนนี่แหละเต็มมือเต็ม
ยื่นมือจับเอา กำเอาเลยสองอัน
อืมเออ2อัน
ครับผม
แม่เองก็ยังคิดมักอยู่ซื้ออยู่เลย <chuckles>
ซื้อเลยครับคุณแม่ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งเนาะครับ
ค่ะ
<laughs> อืม
<laughs> แม่เราซื้อแต่
อืม
เออ
ลอตเตอรี่เด้ลอตเตอรี่
คันลอตเตอรี่มาสิซื้ออีหลีติ
ว้าย
ครับ
สองตัวก็ถึงรางวัลที่หนึ่งได้เด้ลอตเตอรี่เนาะ
เออ
ครับผม
แม่น
<laughs> เอาครับผมตาท่านใดชื่นชอบก็แม่จันก็ลองแคปหน้าจอให้เบิ่งกับผมหา
ตัวเลขของแม่จันครับ FC แม่จันงวดวันที่16มิถุนายนพศ2568ครับ 950 950 ครับ อายุ 70 ปีครับ หรือว่าอีกครั้งหนึ่งครับ 500 500 ครับ FC ตัดเลนเนาะครับเนาะแคปหน้าจอไว้เลยครับ ขอให้มีโชคใหญ่ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งครับ 950 หรือว่า 70 แล้วก็500 50 ตัดเลนครับ FC มื้อนี้ครับบ่าวแอมเราทงสิพาไปเบิ่งของดีครับ มีของดีมาฝาก FC ครับ ไปรับชมกันครับ บ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิ ดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้
อธิษฐาน1 2 3 1 2 3รูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัว ลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พู ดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราทงนี่เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราทงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถืกเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถืกเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราทงก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม สาธุสาธุ